สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปเราในวันนี้ ถ้าที่บ้านคุณเนี่ยผู้รับเหมาเขาใช้เหล็กเส้น T เราจะทำยังไงกันดีครับ แล้วเหล็กเส้น T เนี่ยมันใช่เหล็กจีนหรือไม่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้กันก่อนนะครับ ว่าเหล็กเส้น T มันคืออะไรนะครับ เหล็กเส้น T เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเหล็กที่ใช้รหัสชั้นคุณภาพ SD 30T หรือ SD 40T หรือ SD 50T นะครับ ผู้รับเหมาบางคนเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าเหล็ก T นะครับ แต่จริงๆแล้วเหล็ก T เนี่ยมันมีชื่อเต็มๆของมันก็คือ Thermo Mechanical Treat นะครับ สัญลักษณ์ของชั้นคุณภาพเนี่ยไม่เหมือนกับเหล็กเส้นปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่ามันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันที่กระบวนการผลิตครับ เหล็กเส้นเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นเหล็กเส้นรีดร้อนนะครับ ก็คือ มันจะเกิดจากการเอาเหล็กร้อนๆนะครับมารีดให้เป็นเส้น ก็เรียกตรงตัวอย่างเงี้ยนะครับว่าเหล็กเส้นรีดร้อนนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันตอนที่ทำให้เย็นครับ ถ้าเป็นเหล็กเส้นธรรมดาเนี่ยมันจะปล่อยให้เย็นในอุณหภูมิห้องนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กเส้น T เนี่ยหรือย่อมาจาก Thermo Mechanical Treat เนี่ย มันจะมีการสเปรย์น้ำลงไปครับ ฉะนั้นเนี่ยการสเปรย์น้ำเนี่ยทำให้เหล็กเป็นยังไงนะครับ มันจะทำให้เหล็กเนี่ย มีผิวชั้นนอกเนี่ยที่แข็ง ก็คือมันเย็นตัวเร็วนะครับ เย็นตัวเร็วเนี่ยมันจะทำให้เปลือกนอกของเหล็กเนี่ยแข็ง แล้วก็ไส้ข้างในเนี่ย มันก็จะ มีความยืดหยุ่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตัดหน้าตัด ของเหล็กออกมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเหล็กเส้นที่มีทีกับไม่มีทีเนี่ยมันมีหน้าตัดที่ไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ ทีนี้ถามว่าเหล็กเส้นทีเนี่ยมันใช้งานได้เหมือนเหล็กเส้นปกติไหมนะครับ เหล็กเส้นทีเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเข้ามาในไทยแล้วก็มีมก.รองรับตั้งแต่ปี 2548 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเหล็กทีเนี่ยมันมีใช้ในเมืองไทยมาแล้วเนี่ยนานกว่า 10 ปีนะครับ ซึ่งมก.ล่าสุดที่ใช้รองรับเหล็กทีเนี่ยก็คือมก. 24259 นะครับ นั่นก็แปลว่าเหล็กทีเนี่ยมันเป็นเหล็กที่สามารถใช้ในงานก่อสร้างในประเทศไทยได้เหมือนกัน คุณสมบัติเหมือนกันนะครับ แต่มีคุณสมบัติบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน ที่ต้องระวังก็คือเรื่องการต่อด้วย mechanical coupling นะครับ ก็คือการต่อด้วย mechanical coupling เนี่ยยังเป็นจุดอ่อนของเหล็กเส้น T นะครับ ข้ามไปครับ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ทีนี้เรามาดูครับ ประเด็นถัดไปคือแล้วเหล็กเส้น T เนี่ยมันเป็นเหล็กผลิตในเมืองไทยหรือเป็นเหล็กจีนที่เขากลัวกัน ถ้าดูสภาพตลาดของไทยนะครับ สภาพตลาดเหล็กเส้นของไทยในปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าตีตลาดไป 100% เนี่ยเราสามารถผลิตเหล็กใช้เองเนี่ยได้ประมาณสัก 75% นะครับ ส่วนอีก 25% ของเหล็กเส้นที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยนำเข้านะครับ แล้วก็ประเทศที่เรานำเข้าเหล็กเส้นมากที่สุดเนี่ย ใช่ครับจีนครับ และประเด็นอีกอันหนึ่งคือที่ทำให้เหล็ก T นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นเหล็กจีนเนี่ยค่อนข้างสูงก็เพราะว่าเทคโนโลยี Thermo Mechanical Treat เนี่ย มันค่อนข้างจะ ยังไม่แพร่หลายในเมืองไทยนะครับในเมืองไทยเนี่ยมันมีผู้เล่นที่ผลิต เหล็กเส้น T เนี่ยได้ไม่กี่รายนะครับได้ไม่กี่รายซึ่งนั่นก็แปลว่า โอกาสที่เหล็กเส้น T จะเป็นเหล็กจีนเนี่ย ค่อนข้างจะสูงนะครับค่อนข้างจะสูงแต่ผมไม่ได้บอกว่าเหล็กเส้น T ทุกเส้นนะครับจะเป็นเหล็กจีนนะครับก็คือมันก็จะกระจายกันอยู่ในตลาดเป็นเหล็กไทยบ้างเป็นเหล็กจีนบ้างนะครับ ซึ่งในเมืองไทยก็มีผู้ผลิตที่ผลิตเหล็กเส้น T ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือมันไม่ได้ที่ว่ามันมาจากประเทศจีนหรือมันมาจากประเทศไทยนะครับ ประเด็นก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเหล็กเส้นที่อยู่ในบ้านเราหรือที่ผู้รับเหมาเอามาใช้ก่อสร้างบ้านเราเนี่ย มันมีมาตรฐานครับ ดูอย่างนี้ครับแล้วสิ่งที่ดูนั้นน่ะก็สามารถดูได้ง่ายๆที่ไซต์งานด้านหน้าบ้านคุณเลยเราดูที่ผิวเหล็กเส้นครับมก. 242559เนี่ยเขาบอกว่า เหล็กที่ได้มาตรฐานนะครับต้องมี ข้อความระบุที่ผิวเหล็กเส้น1ก็คือชื่อผู้ผลิต2ก็คือขนาดเนี่ยเราจะ ใช้รหัสกันก็คือถ้าเป็นเหล็กกลมก็จะเป็น RB นะครับถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อยเนี่ยก็จะเป็น DB นะครับ DB 12 DB 16 DB 20 24อะไรก็ว่ากันไปนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือชั้นคุณภาพ ชั้นคุณภาพที่เป็นที่มาของคำว่า T เนี่ยแหละครับ ก็คืออย่างเช่น ชั้นคุณภาพ SD 40T SD 30T SD 50T อันนี้ครับก็คือเป็นชั้นคุณภาพแล้วห้อยท้ายด้วยตัว T ก็คือเป็นกระบวนการทำให้เหล็กเย็นนะครับ ถ้าเกิดเป็น SD 40 เฉยๆ ก็แปลว่ากระบวนการทำให้เหล็กเย็นเนี่ยใช้การเย็นด้วยอุณหภูมิห้องนะครับ และอีกอันหนึ่งที่มก.บอกว่าให้ระบุไปด้วยก็คือ ชนิดของเตาหลอมนะครับชนิดของเตาหลอมเนี่ยที่อนุญาตในมก.เนี่ยก็จะมีอยู่ 3-4 อย่างนะครับแต่ว่าที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะเป็น IF กับ EF นะครับ ซึ่ง IF กับ EF เนี่ยก็จะเป็นเตาหลอมทำให้เหล็กร้อนคนละชนิดนะครับแต่ถามว่ามันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันไหมก็มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันผ่านมก.เหมือนกันนะครับก็ใช้กันได้ โดยสรุปแล้วนะครับก็คือเหล็กเส้น T เนี่ยใช้งานได้ และเป็นเหล็กจีนหรือไม่นะครับก็มีโอกาสเป็นเหล็กจีนครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือเราต้องตรวจสอบคุณภาพของเหล็กที่เอามาใช้งานในบ้านเรานะครับด้วยการเดินไปตรวจที่ผิวเหล็กนะครับก็จะมีสแตมป์1ผู้ผลิตนะครับ2นะครับขนาด3ชั้นคุณภาพ4ชนิดของเตาผลิตนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ใครซื้อเหล็กเป็นมัดนะครับ ในมัดจะบอกครับ ว่าผลิตจากประเทศอะไรครับ ฟังแล้วรออะไรนะครับ ไปดูเหล็กที่บ้านสิครับ ไปครับ